ส่งมา ชงมาชงมา ไหนเดี๋ยวส่งให้ อ้าว
ทำไมเราเห็นคุณนั่งดูเปิดตอรี่อยู่วะ
กูไง
โอเค เคครับ <laughs> โอเค
คุณนั่งดูเปิดตอรี่อยู่วะ
ว่างกูไง
โอเค
พักก่อน
พักก่อนอีดอกพักพักอีเหี้ย
กูเนี่ยพักก่อน
อ้าว
กูเนี่ยพักก่อน
น้องไม่ ทำไมฟ้าถึงเลิก
กูเนี่ยพักก่อน
น้องไม่จะกับโซโซแคส
กูเนี่ยพักก่อน
น้องไม่จะกับโซโซแคส ข้างว่างนะฮะ ให้เมนใช่ปะแป๊บหนึ่งมันบักอยู่ มันบัก
เคส Streamlabs เหรอ
เนี่ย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 ลองดูเนี่ยพี่ทาโร่คือแบบนางแบบนางสวยมากคือชอบมาก
ไปก็ได้ไป นี่ ข้าง
มาดูดิ
ขึ้นหน่อย
ฮัลโหล เข้ามาดู
อ่ะขึ้นละขึ้นละขึ้นละ นี่ขึ้นแล้ว
เนี่ยนางสแวกมากเลยอ่ะ
โอ้โห
น่ารักมาก น่ารักมากนางน่ารักมากพี่ทาโร่อะสแวก
อืม อืม
แกน่ารักว่ะ
อืม อ่ะทำไร
ทำไมเสียงตอนคุยกับกูกับเสียงกับรูปพี่แม่งแตกต่างกันจังอะ
อืม
อ่ะหนูได้ setup แล้ว มันโหลดไฟล์ไม่เสร็จป๊ามันไม่เป็น setup ด้วย ไม่เหมือนเดิม
อืม ดูอยู่ คือยังไงหมายถึงอะไรเหรอ
แล้วจะไปดูสกรีนหนูทำไมอ่ะ ก็หนูดูของป๊าไงอ่ะดูอ่ะ ก็ได้งั้นแต่มันไม่มี setup แป๊บหนึ่งอ่ะทำเองมา ไม่ต้องแล้วไม่ต้องยุ่งอย่ามายุ่งหนูทำเอง
เอ้า
โอ้ย
ไม่บางทีคนขี้หงุดหงิดมัน setup ไหนวะ
จบแล้ว จบเรื่อง
เชี่ยอะไรเนี่ยไม่เดี๋ยวคุยอะไรเนี่ยสัตว์ อะไรของมึงอ่ะ
หนูค้นพบว่าพี่หนูมันมีเสียงจริงๆของมันอีกร่างหนึ่งเลย เสียงมันตุ๊ดไปแล้ว ถูกป่ะ ไหน
ไอ้เหี้ยมีแต่ไฟล์ อี เอ็กซ์ อี เอามาทำอะไรอ่ะ
มันมีมันมีอืม
มันไม่ใช่
ใช่
ไง ไม่เข้าใจเหรอ
อืม อืม
กูไม่ลงแม่งแล้วไปขี้เกียจไอสัตว์อะ
ไม่
หัวร้อนละ
เออ
เรื่องเหี้ย บอกกูไปคอมสัตว์ หาเกมเล่นแล้วหัวร้อนว่ะ